สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับเมนูอาหารบ้านๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ้ยจะนำเสนอเมนูผัดมันแกวใส่กุ้งนะคะ ซึ่งวัตถุดิบง่ายๆเลย กุ้งสดมันแกว
บังกวน
หรือใช่ที่ภูเก็ตเขาเรียกว่าบังกวนบังกวนหรือบังกวน
บังกวน
นั่นแหละตามนั้นละกันอะไรกวนๆนี่แหละค่ะ แล้วก็มีแครอทนะ แล้วก็ กระเทียมจีน ต้นหอม ซึ่งทีเนี้ยจุดเด่นของมันก็คือเมนูนี้ก็คือแค่2อย่างนี้ทุกคน แต่อันนี้ใส่เพื่อความสวยงาม ใส่เพื่อความสวยงาม แล้วก็หอมเพิ่มความอร่อยด้วย
บังกวนก็ยังดีกว่านันนึนนะ
นันนึนโอ้ยนันนึนคือภาษาเกาหลีทุกคนตอนนี้นุ้ยกำลังเรียนภาษาเกาหลีแล้วมึนมาก พูดได้อยู่คำเดียวคือนันนึนกับสรังเฮโย อ่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลย กุ้งนุ้ยปอกไว้แล้วล้างแล้ว หัวกุ้งยังมีติดมันอยู่นะคะ เพราะชอบกลิ่นของมัน กระเทียม ประมาณนี้ บี้นะคะ บี้ก่อนแล้วค่อยสับ บี้เข้าไป บี้ แค่นี้แล้วก็สับ ก็สับแค่พอแบบ หยาบๆนะทุกคน แล้วก็ตักเก็บไปก่อน ตามด้วยต้นหอม ต้นหอมก็ง่ายๆค่ะ ก็สักประมาณ1นิ้ว ไม่ต้องยาวมาก ไม่ต้องสั้นมาก ประมาณนี้ ตามด้วยแครอท แครอทใช้แค่นี้พอนะคะ ใช้แค่แบบ 1/3 ของทั้งหมด นี่ นุ้ยผ่าครึ่งแล้วก็มาหั่นนะ เราจะหั่นเป็นแท่งยาวๆ ให้มันลักษณะคล้ายกับตัว มันแก้ว แครอทมันจะมีความหวานแล้วก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ยังมาเพิ่มสีสันให้กับผัดด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ทุกคน ช่วงนี้ก็อะไรไม่มีก็ตัดไปนะ แต่ถ้าให้อร่อยแล้วก็น่ากินก็ใส่เถอะ เขาบอกว่าอาหารที่น่ากินจะทำให้อาหารให้รสชาติมันอร่อยขึ้น เมื่อกี้ดูเหมือนน้อยใช่ไหมคะ แค่1/3 แต่ปรากฏว่าเฮ้ยเยอะ พอหั่นแล้วเยอะ นี่ โอเค เสร็จในส่วนของแครอทมาถึงพระเอกของงานนี้ก็คือตัวหัวบังกวนหมังกวน หัวมันแก้วที่บ้านนุ้ยเขาเรียกว่า หัวถั่วคืองงมากทำไมถึงเรียกว่าหัวถั่ว เข้าใจคำว่าวัวทั่วไหมทุกคนที่บ้านเรียกว่าวัวทั่วเนี่ยมันแก้วเนี่ย นี่ผ่าครึ่งไปก่อน มันจะมีคนที่แบบเขาหั่นแบบชิ้นใหญ่มากกับชิ้นแบบซอยแบบละเอียดถี่ยิบแต่หนูเนี่ย ถนัดแบบชิ้นกลางๆผ่าให้มันเป็นชิ้นแบบขนาดนี้ก่อนนะคะ ประมาณแบบ ไม่ถึงครึ่งเซนอะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันใหญ่มากอะนุ้ยว่ามันตอนผัดอะมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อและถ้ามันเล็กมากอะมันเข้าเนื้อไหมมันเข้าเนื้อนะอร่อยอยู่แต่ มันไม่น่าทานอะ ก็เลยขนาดนี้ดีกว่านะคะ คือมันดูเหมือนน้อยนะแต่พอหั่นแล้วอะ ผักพวกนี้ได้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเลย มา นี่ค่ะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นเตากันเลย โอเคนะคะตั้งเตานะคะกระทะตั้งเตาให้ร้อนเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ วันนี้ลมแรงจังเลยอะ ไฟแบบปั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 บเลยพี่ต้น รอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลย ผัดจนหอมแล้วก็กระเทียมเปลี่ยนสีนิดนึงนะ ทุกคนสามารถใส่น้ำมันเยอะกว่านี้ได้นะปัญหาของนุ้ยทุกครั้งที่ทำกับข้าวก็คือนุ้ยจะใส่น้ำมันน้อย และนุ้ยใส่ค่อยเติมน้ำเปล่าเอาใส่กุ้งลงไปเลย เติมน้ำเปล่านิดหน่อย เมนูผัดเราสามารถใช้แบบไฟกลางถึงไฟแรงได้เลยนะคะ อันนี้ขอรอแบบกุ้งสุกก่อนนะแล้วเราค่อยใส่ผักอย่างอื่นลงไป วันนี้ใช้วิธีการปอกกุ้งแล้วผ่าหลังนะทุกคน นุ้ยเป็นคนที่ชอบกินมันกุ้งมาก ทุกครั้งถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับกุ้งก็จะยังคงเก็บมันกุ้งเอาไว้
ไม่ใช่มันกุ้งที่เอาไว้กินกับมะม่วงนะทุกคน
อันนั้นน่าจะรู้จักแต่ที่นครไหม <laughs> ที่อื่นมีด้วยเหรอ นี่ โอเค พอเราเริ่มเห็นว่ากุ้งเราเริ่มสุกนะคะ นี่ ประมาณนี้นี่เขาเริ่มสุกแล้ว เหลืองส้มทั่วแล้ว ใส่ผักลงไปได้เลย ทีนี้ผักเนี่ยใส่พร้อมกันได้เลยค่ะ เพราะว่าชิ้นมันขนาดพอๆกันแล้วก็สุกความสุกของเขาเนี่ย สุกไล่เลี่ยกันแน่นอน ยกเว้นตัวต้นหอม ซึ่งเราเอาไว้ใส่ตอนที่มันกำลังจะเสร็จเรียบร้อย กุ้งหลงสวนทุกคน ตอนแรกเราใส่กุ้งเยอะแล้วนะ พอมาเจอมันแก้วเข้าไปหัวหนึ่งเนี่ย คือกินกันได้ทั้งบ้านเลยนะ
กุ้งหายไปไหน
กุ้งหาย นี่เติมน้ำลงไป ระหว่างนี้ เรามาเติมเครื่องปรุงกันเลย นุ้ยใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่า ใส่น้ำปลาด้วย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป น้ำปลาก็ครึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน ความ อะไรนะ มันแก้วเนี่ย เขาเรียกมันแก้วใช่ไหม มันแก้วเนี่ย มันจะมีความหวานอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลไม่ต้องเยอะมาก ใส่ไปประมาณเมื่อกี้ 1ช้อนชา โดยประมาณนะ แล้วก็ ซอสหอยนางรม ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เวลาผัดระวังนะไม่งั้นอ่ะ ตัวมันแก้วอ่ะ มันจะหักแล้วมันจะไม่น่าทานนะคะทุกคน เติมผงปรุงรสด้วยอีกนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำเปล่า เป็นอะไรที่เราเติมบ่อยมาก เพราะเมนูผัดถ้ามันมีน้ำด้วยอ่ะนุ้ยว่ามันจะทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น ถ้าแบบแห้งๆอ่ะ มันจะแบบฝืดอ่ะ ฝืดคออ่ะ มันต้องมีน้ำด้วย พักให้แบบตัวมันแก้วสลดลงนิดนึงนะคะ ให้มันเขาสุกอ่ะ ว่างั้นเถอะ ให้ตัวมันแก้วเขามีความใสๆนิดนึงนะคะ นั่นคือสุกแล้ว ระหว่างนี้ขอชิมนิดนึง นุ้ยขอเติมซอสปรุงรสอีกสักแบบ ครึ่งช้อน เพื่อความเข้มข้นค่ะ หลายคนจะสังเกตว่าถ้าเคยดูคลิปที่นุ้ยทำกับคลิปที่แม่แก้วทำแม่แก้วนั่นก็คือคลิปที่เราเข้าครัวกับแม่สามีเนาะ ความแม่สามีจะ เน้นเกลือไม่เน้นน้ำปลาเนาะ แม่แก้วจะแบบ เหมือน ถนัดแนวนั้นแต่ก็อร่อยนะ อร่อยกว่านุ้ยทำด้วย แต่เราก็ยังแบบยังติดกับการใช้น้ำปลาใช้ซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ย นี่เริ่มแล้วตัวเขาเริ่มอ่อนแล้วแต่เราจะไม่ปล่อยให้เขาแบบสุกยวบขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนกินนะคะ มันจะได้มีความกรอบๆด้วย โอเคทุกคน นุ้ยว่าสีมันเริ่มดีแล้วแล้วก็ตัว มันแก้วเริ่มสุก ประเด็นคือแครอทก็เริ่มสุกแล้วเช่นเดียวกัน นี่ ขั้นตอนต่อมา คือการเพิ่มสีสันค่ะ ต้นหอม มีอยู่หน่อยเดียว ใส่เพื่อให้สีมันมีความแบบหลากหลายมากขึ้น มีอยู่หน่อยนึงก็ใส่ให้หมด ปิดเตา แล้วก็ทีนี้ไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมทานนะคะ วันนี้เป็นกับข้าวที่จานเบ้อเร่อมากเวอร์คุณผู้ชมค่ะ นี่ พอกุ้งเราได้หายไปอยู่ในส่วนของมันแกวเรียบร้อย ประมาณนี้แหละ โอเค เป็นอันเสร็จพิธีค่ะเป็นเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะคะแล้วก็อร่อยมากไปลองทำกันดูนะคะเมนูผัดมันแกวใส่กุ้งสดนะคะ เป็นเมนูที่นุ้ยว่าหลายคนน่าจะชอบเด็กๆก็น่าจะชอบด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วอยากให้ทำเมนูอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้เลยค่ะ